สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mazda ทุกคน วันนี้ผมจะมา รีวิวการเปลี่ยน กรองนะครับกรองอากาศ air-filter ว่ามันทำยังไง เพราะว่าส่วนมาก บี เค ของเราเนี่ย Mazda BK โฉมแรกนะครับ Mazda สาม มันค่อนข้างจะเปลี่ยนยากนะครับผม แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเรา มันทำยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามมาดูแล้วกันนะครับ ผมจะพาทำ ดี ไอ วาย กันนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมุดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดู ว่าเราต้องถอดตรงไหน มันจะมีกิ๊บอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มีกิ๊บหน้าตาอย่างนี้ สองจุดครับตรงนี้ จุดหนึ่งฮะถอดก็ดึงเข้ามา หาตัวเราเราก็ดึงลงครับ นี่อย่างนี้ครับ ผลักไว้ข้างหน้า ก็ดึงลง แล้วก็จะถอดออกได้หนึ่งชิ้นแรก อ่ะ ชิ้นที่สอง คือบิดตัวนี้ ชุดแผงฟิว สองตัว บิด ก็เอาออกนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะพาออกอีก ทีนี้ที่ผมจะพาถอด กล่องฟิวออกนะครับ เพื่อความสะดวก ที่จะใส่กล่องมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าถอดไม่ยากครับ มันจะมี สลักอย่างนี้ ทั้งด้านหน้าด้านหลังถอดเหมือนกันนะครับ เป็นคลิปสีดำๆ คันโยกครับ เป็นคันโยกเราก็โยกเลยครับ โยกปั๊บมันจะถอดให้เราเองครับ โยกอีกตัวนึง นี่ครับมันก็หลุดละ แล้วก็ แล้วก็เป็นคันโยกแบบนี้อีก ก็โยกเขา โยกแบบนี้ โยก พอดีใช้มือเดียวลำบากหน่อย โยกออกถอดออกได้ ทำให้เราสามารถถอด กล่องฟิวตัวในออกมาได้ ได้สะดวกขึ้นครับ ทีนี้ก็ ใช้ เบอร์สิบสอง ขันน็อต สองตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็ ถอดพลาสติกตัวนี้ออก ออกมาให้ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะถอดออกหมดแล้วสิ่งที่กีดขวางเรานะครับ ก็จะเห็นเนี่ยฮะเราจะต้องถอดตัวนี้ออกครับทีนี้ นะครับเป็นที่อยู่ของกรองแอร์ เห็นชัดไหมครับ ขันน็อตออกนะครับตัวนี้ ที่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการขันน็อตออก เราจะได้ใส่กรองแอร์กันในนี้ครับ อ่านี่นะครับ ผมก็ ขันน็อตออกแล้ว ทำการดึงออกได้เลย แล้วก็สไลด์ตัวตัวกรองของเราออกมาครับ ให้จำว่า ตัวไหนอยู่บนอยู่ล่างนะครับ แล้วสไลด์มันออกมา ครับ อ่าก็ ร่องตัวนี้จะอยู่เป็นตัวบนนะครับ มันจะยากตรงใส่ตัวแรกครับ หลังจากนั้นก็ ตัวบนจะใส่ไม่ยากตัวนี้จะยาก เจ้าตัวเจ้าปัญหา พอมันออกมาแล้วก็ สอดตัวใหม่เข้าไป นะครับ เดี๋ยวผมมาออกก่อนนะ ถอดออกมาแล้วเรียบร้อยครับผม กระดำอย่างที่เห็นนะฮะ ใช้งานมา ลักษณะกรองก็คือมันจะอยู่ท่านี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล่าง ตัวนี้เป็นตัวบน อย่างที่ผมบอกว่าให้สังเกตตรงนี้นะครับ ติ่งตัวนี้ จะเป็นด้านที่อยู่ด้านในฮะ จะหันหน้าไปทางนี้ของรถครับ อย่างเงี้ย เราต้องสอดมันเข้าไปอย่างนี้ โดยการสอดชิ้นนี้ไปก่อนตัวล่าง ตัวที่มีเดือยโผล่ขึ้นมานี่คือตัวล่างนะครับ สอดเข้าไป เสร็จแล้ว มันก็จะ ตัวนี้ก็จะเสียบรับด้านบน ตอนเราสอดประกบทีหนึ่ง แต่ยากตอนใส่ตัวนี้ครับตัวนี้ไม่ยากเพราะมันได้ขี่ตัวนี้แล้วฮะ นี้จะเป็น ตัวใหม่ของผมนะครับ ก็ทำตาม รูปแบบเดิมเลยของเขา ให้มายังไงก็ใส่อย่างนั้น อ่านี่ครับ นี่ ก็สอดเข้าไป อ้าวไม่ใช่ ฟองน้ำตัวอยู่ข้างล่าง ขอโทษทีนี่ครับ ท่าเดิม ของเขา ครับ ใส่ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำการใส่ละ มีทริค นิดนึงให้รู้นะครับว่าตอนใส่อันไหนคือจะยากที่สุดก็คือตัวนี้ครับ โอ้ย นี่ฮะ ตัวล่าง ดูยังไงว่ามันใส่ถูกต้องแล้วสังเกตตรงนี้นะครับ เห็นติ่งตัวนี้ไหมครับ ก็จะมีปีกตรงนี้นะครับ ถ้ามันเข้าแบบนี้นะครับ แสดงว่าถูกต้อง จะลงตามร่องของมันที่มันเว้านะ มันเว้าตรงนี้คือถูกต้อง แล้วตัวนี้ก็จะสไลด์เข้าได้ ง่ายเลย เพราะว่าตัวแรกเข้าไปแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับ อยู่อย่างนี้คือถูกต้องครับ ติ่งตัวนี้รับเข้านี่ วางแบบนี้ก่อน แล้วก็ค่อยสไลด์ข้างบนเข้า ข้างบนจะใส่ง่ายครับ ตัวนี้เน้นตรงนี้ครับ อยู่ท่านี้ก็ถูกต้อง ก็ขันเข้าไปได้เลย ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กรองเก่าก็สภาพอย่างที่เห็นนะ เมื่อกี้จะเห็นผมถอดแผงฟิวส์ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถอดแบตเตอรี่เลย สามารถถอดได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดแบตก็ได้ ครับผม แต่ก็อยากฝากนิดนึง ก็คือในส่วนของ กรองแอร์ทำไมเราต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆ และหมั่นเช็คดูแลรักษานะครับ เพราะว่า ถ้าเวลา มันตันทางนี้แล้วนะครับ พอลมมันไปไม่ได้ ลมก็จะแอบมาทางด้านข้าง พวกนี้ฝุ่นละอองก็จะกลายเป็นเล็ดลอดเข้ามาที่แผงคอยเย็นของเราทำให้แผงคอยเย็นของเราอาจจะเกิดอุดตันได้ แล้วก็เสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้บ่อยๆก็จะทำให้การรักษาให้คอยแอร์เย็นของเราเนี่ย มันทนทานอยู่ได้กับเรานานมากขึ้น ครับผม ส่วนที่เห็นซีลข้างล่างเนี่ยเป็นฟองน้ำมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าช่วยให้ลมไม่ผ่านหรือเป็นซีลป้องกันไม่ให้ลมที่ เราไม่ต้องการให้มันเล็ดลอดมานี่ไม่ใช่ เพราะมันอยู่ด้านล่างสังเกตมันมีด้านล่างอันเดียวเพราะว่ามันกัดกระแทกเฉยๆนะครับผมถ้าเปลี่ยนบ่อยๆก็จะดีนะครับ ขอบคุณครับสำหรับรีวิววันนี้ครับผมเผื่อมีอะไรดีๆจะมาแนะนำกันต่ออีกนะครับ สวัสดีครับ